วันนี้พามาชม New PCX หนึ่งหกศูนย์ เป็นการปรับปรุงอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับรถ Premium Scooter ของ Honda รุ่นนี้มาด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นครับ รุ่นอ่า Standard Type แล้วก็ Roadsync Type นะ ราคาเริ่มต้นในในรุ่นของ Standard Type เก้าหมื่นหกพัน บาท แล้วก็ในรุ่นของอ่า Roadsync Type อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ต่างกันอยู่ประมาณ สามพัน โดยประมาณนะ ก็ถามว่า สอง รุ่นมีความต่างกันยังไงอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูกันครับ ในรุ่นของในรุ่นของเอ่อหน้าตาก่อนหน้าตาโดยรวมของเขาเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ V shape ไฟหน้าไฟท้ายใหม่ ไฟหน้าไฟท้ายใหม่นะเนี่ยไฟหน้าไฟท้ายอ่าในตัวไฟหน้าเนี่ยตัวตัว แอล อี ดี นี้ก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ที่ปลายไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี นะ แล้วก็ไฟหน้าหลักๆเขาก็จะเป็น แอล อี ดี ล้อหน้าจะเป็นล้อหน้ายางให้ยาง Michelin City Grip มานะครับ หนึ่งสามศูนย์เจ็ดสิบขอบสิบสี่ด้านหลังเป็นหนึ่งใหญ่กว่ากันเบอร์หนึ่งแต่เป็นขอบสิบสามนะ เป็นใหญ่กว่ากันแต่เป็นขอบสิบสามอันนี้หนึ่งสามศูนย์เจ็ดสิบสิบสามอ่ะด้านหน้านะครับดูคันนี้แล้วเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดสิบขอบสิบสี่เป็นดิสหน้าหลังแล้ว แล้วก็มีไฟเลี้ยวไฟท้ายใหม่ แล้วก็ตัวตัว Standard Type อยู่นี่ ความต่างกันของ Standard Standard Type แล้วก็ Roadsync Type นะครับ ล้อ ล้อในตัว Standard Type จะเป็นสีดำ แล้วก็ล้อที่เป็นตัวของ Roadsync Type เนี่ยก็จะเป็นสีทองไหมนะครับ ออกสีทองไหม้ๆหน่อย สีทองไหมอันนู้นคันนู้นคันนู้นเป็นสีทองดำเป็นสีทองไหมคันนี้เป็นเป็นตัว Standard นะครับ จอความต่างของจอประมาณนี้ครับ จอจะเป็นจอธรรมดาอยู่นะ แล้วก็ตัวประกับด้านซ้ายไม่มีไม่มี multifunction นะครับ นี่ก็เป็นความต่างของตัว Standard Type ก่อนเลยนะ ส่วน Roadsync Type เนี่ยเดี๋ยวพาไปดู Roadsync Type ได้จอมาได้ประกับด้านซ้ายที่เป็นแบบ multifunction แล้วก็มีตัว Pass Light ด้วย ไฟผ่าหมาก ไม่ใช่ไฟผ่าหมาก เป็นไฟ Pass Light แบบปุ่มไฟไฟยกสูง ยกไฟสูงครับ อีกหนึ่งจุดที่เพิ่มเติมเข้ามาเหมือนกันครับก็คือตัวอ่าครอบแฮนด์ตัวนี้ไม่ใช่เป็นแฮนด์บาร์เปลือยแล้วนะ ไม่แน่ใจว่าตัวด้านล่างเนี่ยจะเป็นตุ๊กตาแฮนด์หรือว่าเป็นแฮนด์ที่เป็นชุดมาเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นชุดหนึ่งที่เหมือนกันของทั้ง Roadsync Type แล้วก็ Standard Type นะ เดี๋ยวก่อนนะขอเล็งหน่อยอ่ะตัวนี้เป็นตัว Roadsync Type นี่ Roadsync Type มีจอ ห้า นิ้วมาแล้ว เป็นจอสีนะ มีเชื่อมต่อข้อมูลเชื่อมต่อแล้วก็แสดงผลอ่าหลาย ๆ อย่างขึ้นมาที่จอเลย ขอดูโซนหน่อย
ก็จะขยับราคาลงมาเป็น เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็คือแสน
เป็นจอสี
นั่นเองนะครับแต่จริงๆแล้ว
เนี่ยเป็นจอสีแล้วนะครับ จอสี Roadsync Type แสดงข้อมูลหมดเลย แล้วก็มีปุ่ม selectable selectable torque control นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไฟสูง ยกไฟสูง เป็นยกไฟสูงแล้วก็ตัวของทั้งสองรุ่นนะฮะ อย่างที่บอกราคาต่างกันอยู่ประมาณ สามพัน ในตัวของ Standard Type เนี่ยเริ่มต้นที่ เก้าหมื่นหกพัน บาท ส่วนตัว Roadsync Type เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็จะเป็นราคาประมาณนี้สำหรับในรุ่นของ พี ซี เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า เวอร์ชันประเทศไทย น่าเสียดายครับที่ตัวท็อปเนี่ย ไม่ได้ใส่โช้คแบบ sub tank มาแบบเพื่อนบ้านนะ เพราะว่าในเพื่อนบ้านเนี่ยเขาจะจะมีรุ่นย่อย จะมีรุ่นย่อยทั้งหมด สาม รุ่นนะครับ ก็คือเริ่มต้นด้วย ซี บี เอส เอ บี เอส แล้วก็ตัวเอ่อ Roadsync นะ ก็เหมือนเหมือนใกล้ๆกับใกล้เคียงใกล้เคียงกับบ้านเราที่บ้านเราเนี่ยน่าจะตัดในตัวของเอ่อตัว ซี บี เอส ออก เหลือแต่เพียง เอ บี เอส แล้วก็ในตัวของ Roadsync Type เท่านั้นนะครับก็สำหรับประมาณนี้ครับ ราคาอ๋อแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวแต่งของ เอช ทู ซี ราคาทะลุแสนไปแล้ว นิดนึง นิดหน่อย แสนต้นๆนะนุ่น แสนต้นๆนะครับ ก็จะได้ของแต่ง เอช ทู ซี รอบคัน มีแหลกหลัง มีเอ่อครอบ ครอบ ครอบหม้อน้ำ มีตัวจับมือถือ ไม่ใช่เชิงจับจับมือถือสามารถสามารถไปติดไปติดไปติดตัวมือถือได้อีกนะ ตรงนู้น แล้วก็ตัวแผ่นเหยียบ ฟอร์บอร์ดเหยียบ มีตัวครอบถังน้ำมัน เป็นอุปกรณ์เสริมของ เอช ทู ซี ที่เพิ่มที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามาในตัวนี้นะครับ ก็หน้าร้านไม่แน่ใจว่าเข้าหรือยังนะ ก็สามารถไปดูได้ครับสำหรับ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ ทั้งในรุ่น Standard Type แล้วก็เอ่อ Roadsync Type นะครับ
พี่สื่อมวลชน